มาเป็นบาท
มันเป็นตอนอย่างนี้เองนะ
บาทประมาณ
แค่นี้แหละ
กินทั้งอย่างนี้เลยนะ
อ่ะแล้ว
เปิด
แล้วไอ้อย่างต้นต้นกระเฉดอย่างนั้น
อย่างนี้แหละ
ต้นกระเฉดก็
ได้ไหมคะ
ได้ได้
พยายามเอาแบบประมาณนี้
ถ้าถ้า
อ๋อ
ช่วงใบมันอะ
กิ่งใหญ่มันก็เป็นมัน
ใบมันก็มี ถ้าต้นแข็งมันก็ไม่กินเนาะ
จ้ะแล้วเราก็เน้นเอาใบอ่อนใช่ไหม
ครับประมาณนี้
ก้านก้านก้านน้อยๆหน่อย
ครับ ใช่ไหม
อ๋อ มันก็ดีไปอีกอย่าง
เออดีเนาะ
นี่
สบายเลย
สบายเลย
งอที่แก
สบายเลย เออ ไม่ต้องสับ
งอที่
ดีว่ะ
ยิงมือนู้
อ่าดูก็งอที่
ก็ จะในน้ำหวาน